สวัสดีค่ะ ชื่อรวิชาทางสมุทรชื่อเล่นชื่อริชานะคะ ปัจจุบันหลักๆเลยก็คือเป็นผู้ประกาศข่าว แล้วก็เป็นพิธีกร ส่วนใหญ่จะเป็นรายการเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ
ผมนายมณเฑียรบุญตันครับใครที่ เคยรู้จักผมมาแล้วก็เคยติดต่อกับผมทางอีเมลก็จะเห็นได้ว่า คำลงท้ายอีเมลผมเนี่ย นอกจากประโยคที่เป็นสโลแกนประจำตัวก็คือ I've given up on giving up ก็คือเรื่องของการไม่ยอมจำนนแล้วเนี่ย ยังมีคำที่แสดงความเป็นตัวตนของผมก็คือ การเป็นผู้รับใช้ ก็คือ servant of the blind and the poorest ก็คือผมเองผู้รับใช้ของคนตาบอดและ คนจนที่ยากไร้ที่สุด
วันนี้ริชาได้มาเป็นพิธีกรในรายการ Blind Date นะคะ ก็ได้มาติดตามอาจารย์มณเฑียรบุญตันค่ะ สมาชิกวุฒิสภาตาบอดที่ขึ้นชื่อว่าท่านภารกิจมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าก็ยังสละเวลาให้ริชาได้มาเรียนรู้ภารกิจในแต่ละวันของท่านด้วยนะคะ แหมโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆจริงๆค่ะ อาจารย์คะถ้าเกิดว่าจะมานัดเจออาจารย์เนี่ย ต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะมาที่นี่เป็นเป็นหลักครับเพราะที่นี่เป็นที่ทำงานหลักของผม ฮะ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้อาจารย์มาที่นี่คือมีทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
วันนี้เป็นวันประชุมวุฒิสภานะฮะทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารแล้วก็ส่วนวัน
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นวันประชุมคณะกรรมาธิการหรืออนุกรรมาธิการชุดต่างๆนะบางครั้งก็จะมีการประชุมร่วมสองสภา
ค่ะ อืม
ที่เราเรียกว่าประชุมร่วมรัฐสภาก็คือสวสสประชุมร่วมกัน
อืม
ต่อไปเชิญท่านมณเฑียรนะครับ
สำหรับกรณีรัฐบาลชุดนี้นะครับแม้ว่าท่านไม่ได้รับผิดชอบในการเตรียมเอกสารฉบับนี้มาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นผมหวังว่าท่านจะดำเนินการใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้กรอบเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนั้น มีเรื่องของคนพิการให้ได้
ตอนนี้อยากเปลี่ยนไปดู
ฮะ
ที่ทำงานของอาจารย์บ้างว่าหน้าตาเป็นยังไงอาจารย์พาหนูทัวร์เดินทั่วตึกได้ไหมคะ
ครับ ได้ฮะ ฮะก่อนอื่นเอ่อลองมาดูวิธีการนำทางคนตาบอดนิดหนึ่งนะฮะ
ริชามาถึงก็ได้ความรู้เรื่องแรกของอาจารย์มณเฑียรในการช่วยเหลือคนตาบอดเลยนะครับ แถมห้องแรกที่อาจารย์พาทัวร์ก็เป็นห้องรับรองพิเศษที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาจะมานั่งพักผ่อนเพื่อเข้ารอประชุมนั่นเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เผอิญเขามาถ่ายทำรายการ Blind Date ที่จะออกไทย พี บี เอส ฮะ เขามาถ่ายทำผม ฮะก็เลยอาจจะต้องรบกวนท่านทั้งหลาย เข้ากล้องด้วยสักหน่อยครับ
อาจารย์ระวัง เอากาแฟมาหน่อยแล้วกินโจ๊กยังอาจารย์
ผมกินแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
เสร็จจากห้องบรรยาย อาจารย์มณเฑียรก็พาริชาเดินชมตึกวุฒิสภาจนเหนื่อยเลยล่ะครับ
เมื่อกี้อาจารย์พาเดินทัวร์ทั่วรัฐสภาเลยนะคะ อาจารย์เดินขึ้นลงบันไดไม่เหนื่อยเลยกลายเป็นลิชาค่ะที่เหนื่อยมากก็เลยขอให้อาจารย์พาหนูมานั่งพักจะได้คุยกันต่ออาจารย์คะหนูอยากอยากทราบภารกิจหลักๆเลยอะค่ะของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาคืออะไรบ้างอะคะ
ได้เลยครับ เนื่องจากว่าผมเป็นตัวแทนคนพิการเพียงคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ ผมจึงคิดว่าเรื่องหลักๆก็คือ ทำยังไงที่เราจะ ทำให้ชีวิตคนพิการดีขึ้นโดยใช้ภาระหน้าที่ทั้งสี่อย่างเนี่ย นะครับทั้งการกลั่นกรองกฎหมาย
อืม ค่ะ
การตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน การแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆแล้วก็การถอดถอนเนี่ย หายใจหายคอเข้าก็ต้องคิดถึงเรื่องของสิทธิคนพิการแล้วก็รวมไปถึงผู้ด้อยโอกาสอื่นๆด้วยอันต่อมาก็คือเรื่องของการ
ค่ะ
ใช้ ตำแหน่งหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับเป็นพลังขับเคลื่อนเรื่องของสิทธิคนพิการเนี่ย นะตั้งแต่ระดับรากหญ้าเลยตั้งแต่ระดับคนพิการที่อยู่มีอยู่ทั่วไปตามท้องถนนตาม หัวไร่ปลายนาเนี่ยไปจนถึง ระดับสากล อันที่สามก็คือเรื่องของ การจัดการ ภัยพิบัติซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความท้าทายนั้นถ้าเราสามารถทำให้การจัดการภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นการจัดการแบบบูรณาการไม่มีใครถูกลืมนะ เนี่ยทุกคนได้รับการนึกถึงกันหมดเนี่ย
ค่ะ
เรื่องอื่นจะง่ายมากเลยครับเนี่ย ทั้งหน้าที่หลักแล้วก็หน้าที่อื่นที่เสริมเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเป็น เป็นเรื่องที่กำลังกำลังทำอยู่แล้วก็อยู่ในใจผมตลอดเวลาครับ
โอ้อาจารย์คะแล้วอะไรที่ทำให้อาจารย์หันเหชีวิตจากที่อาจารย์บอกว่าตัวเองเป็นรากหญ้าเป็นเหมือนคนตาบอดข้างถนนมาเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนขนาดนี้คะ
คุณคงเคยได้ยินคำว่าเวทนานิยม คือสังคมที่มันเปราะบางต่อความรู้สึกใช้ความรู้สึกเป็นตัวเป็นฐานในการตัดสินอะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่ว่านี้เนี่ยมันทำให้ สังคมเนี่ยมองคนตาบอดหรือคนพิการโดยทั่วไปเนี่ยเป็นอีกชนชั้นหนึ่ง เป็นคนที่ไม่สามารถ เป็นคนที่เป็นภาระ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ไม่มีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับคนทั่วไป คือผมเจอมาแล้วอ่ะ นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเฉพาะชีวิตของตัวเองเนี่ยมันไม่พอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามันต้องเป็นการต่อสู้อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
มันต้องเป็นการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
จัดรูปแบบองค์กร นะผมจึงเข้าสู่วงการ ในฐานะที่เป็นหนึ่งใน นักต่อสู้ที่อยู่ในกลุ่ม ขับเคลื่อนทางสังคม
แต่ถ้าพูดถึงนอกจากฐานะของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วคะอาจารย์มีภารกิจอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็เยอะแยะครับ เพราะว่าผมก็ยังต้องไป ทำหน้าที่เป็น ตัวแทนคนพิการในในหลายรูปแบบ
ค่ะ
ทุกวันนี้เวลามีเรื่อง กฎหมายระหว่างประเทศด้านคนพิการ ผมก็ต้องไปเป็นวิทยากร มีเรื่อง ไอ ซี ที ที่คนพิการเข้าถึงได้ หรือจะทำยังไงให้คนพิการสามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมต่างๆ เรื่อง Universal Design เรื่องอารยสถาปัตย์เรื่องสารพัดอย่างเนี่ยเขาก็ติดต่อมาผมก็ต้องไปบรรยาย
ค่ะ แหม่ฟังละหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนูไม่รู้ว่าอาจารย์เอาเวลาส่วนไหนไปพักผ่อนเลยฟังแล้วเยอะไปหมดเลยถ้าเล่าวันนี้เนี่ยหนูว่าหนู ต้องปูเสื่อกลางแล้วก็นอนฟังสามวันเลยทีเดียวน่าจะยังไม่จบอะค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเอาแค่ว่าสั้นๆเลยสำหรับในวันนี้เนี่ยภารกิจเฉพาะวันนี้เลยอาจารย์ต้องไปที่ไหนต่อทำอะไรบ้างคะ
ครับ ภารกิจหลักคือต้องเข้าประชุมวุฒิสภา
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังมีงานรออีก นะ
อีกงานหนึ่งด้วย
ตอนบ่ายใช่ครับ
ค่ะ
ผมได้รับเชิญให้ไปร่วมอภิปราย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องประชาคมอาเซียน
อื
กับคนพิการ
มถ้าอย่างนั้นไหนๆหนูเจออาจารย์วันนี้ ตัวจริงเสียงจริงไม่ได้หาโอกาสง่ายๆวันนี้ขอตามติดอาจารย์ไปดูการทำงานของอาจารย์ทั้งวันเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเข้าประชุมวุฒิสภาก่อนนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นไม่รบกวนเวลาอาจารย์ตอนนี้แต่เดี๋ยวหนูนั่งพักนั่งรออาจารย์ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวมาครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
วาดภาพไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่าอาจารย์คือเป็นคนเก่ง แต่ว่าพอมาคุยจริงๆคือมันมันมันเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้อีกคือเขาเป็นคนตาบอดคนหนึ่งที่วันนี้ลุกขึ้นสู้ให้กับคนตาบอดคนอื่นๆ คือไม่ได้ประสบความสำเร็จแค่คนเดียวอ่ะแต่อยากให้คนอื่นลุกขึ้นลืมตาอ้าปากได้ด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่น่ายกย่องอ่ะ
เอาละครับ เสร็จจากการประชุม อาจารย์มณเฑียรก็จะไปเป็นวิทยากรที่โรงแรมใกล้ๆรัฐสภานี่เองครับ งานนี้เพื่อให้เข้าถึงชีวิตของอาจารย์อย่างแท้จริง ก็ต้องเดินทางด้วยแท็กซี่แบบนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวที่เราจะไปที่โรงแรมสุโกศลใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์จะไปบรรยายเรื่องอะไรอะคะ
ไปร่วมอภิปรายนะฮะใน การสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการกับประชาคมอาเซียนเนี่ย แล้วก็หัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายก็คือ
อืม
อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ
ค่ะ
กับนัยยะของการสร้างสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
ร่วมกันนี่หมายถึงร่วมกันทั้งสิบชาติเลยหรือเปล่าคะที่จะเข้าสู่
ก็คือ uh, inclusive society ไม่ครับ หลักการทั่วไปเลย หมายถึงว่าสังคมที่ไม่ที่ไม่ลืมใครสังคมที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง คำว่า inclusive society คือสังคมเพื่อคนทั้งปวง
ค่ะ นึกว่าอาจารย์จะมีคนที่อยู่ข้างๆ หรืออย่างน้อยเป็นถึงสวมีเลขาก็ได้อะ ไม่ใช่อ่ะ คนเดียวอ่ะ ไปคนเดียวแล้วถามอาจารย์ว่าอาจารย์ไปยังไงคะ อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่ใช้แท็กซี่ แต่ว่าถ้ามีเวลา ใช้รถเมล์อาจารย์มีชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนกับคนธรรมดาติดดินที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มาจากรากหญ้าจริงๆ
Talked about almost all the time in the de- development field is so-called Millennium Development Goals. At that time, we had already had the U N Declaration of the Rights on, uh, on the Rights of Person, of Disabled Persons, nineteen seventy-five, the World Program of Action Concerning Disabled Persons, nineteen eighty-three to nineteen ninety-two.
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ไปบรรยายก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจารย์ไปขับเคลื่อน สิทธิคนพิการ มาพูดถึงอีกหนึ่งบทบาท อีกภารกิจหนึ่งที่อาจารย์ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติแบบบูรณาการ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะเรื่องนี้
พอมาพูดเรื่องการจัดการภัยพิบัติเนี่ย เราเริ่มต้น ที่ ตัวอย่างเหตุการณ์ เช่นปัญหาการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร หรือการสื่อสารในยามปกติเนี่ย
อืม
เวลาเราไปบอกว่าเอ๊ะไอ้เว็บไซต์นี่คนตาบอดเข้าถึงไม่ได้นะ คนหูหนวกเข้าถึงไม่ได้นะคนทั่วไปอาจจะบอกว่าเออใจเย็นๆคนอื่นเขาก็ยังมีปัญหาเยอะแยะแต่ถ้าในบรรยากาศของภัยพิบัติเนี่ย
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาเพราะมันไม่สามารถรอได้ ใช่ไหมฮะเราไปบอกว่ารอพรุ่งนี้ก่อนแล้วจะจัดการให้มันไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเกิดเดี๋ยวนี้
นะมันเกิดเดี๋ยวนี้แล้วทุกคนมีสิทธิ์ตายด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการหยิบยกเอาเหตุการณ์การจัดการภัยพิบัติขึ้นมาพูดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่า โลกเราเนี่ยมันไม่อาจที่จะ เลือกปฏิบัติได้นะมันไม่อาจที่จะบอกว่าของคนนี้สำคัญกว่าของอีกกลุ่มหนึ่งรอก่อนก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
เดือนหน้าก็ได้ปีหน้าก็ได้ แต่มันหมายถึงว่าเวลาเราคิดถึง เช่นเวลาเราคิดถึงเรื่องของการออกแบบระบบสื่อสารเตือนภัยหรือระบบการส่งข้อมูลเกี่ยวกับภัยพิบัติเราจะต้องออกแบบโดยคำนึงถึงคนทุกกลุ่มทุกคนให้ได้
ค่ะ
เวลาเราคิดถึงเรื่องสถานที่พักพิงชั่วคราวเราก็ต้องคิดว่าทุกคนเข้าไปอยู่ได้ เวลาเราคิดถึงขนส่งสาธารณะที่จะขนคนในยามเกิดภาวะฉุกเฉินภัยพิบัติเราก็ต้องออกแบบให้ทุกคนใช้ได้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นต้นแบบที่ดีในการจัดการสังคมทั่วไปด้วย นั้นจึงนำมามาสู่การที่ผมให้ความสนใจกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ในเมืองไทยเราก้าวเข้าสู่ภาวะความเสี่ยง มากกว่าเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
เราเกิดแผ่นดินไหว เราเกิดสึนามิเรามีพายุบ่อยขึ้นเรามีอุทกภัยที่ร้ายแรง
ค่ะ
ความไม่สงบทางการเมืองอย่างเงี้ยเหล่านี้ก็เป็นภัยพิบัติทั้งสิ้น แล้วใครล่ะที่มักจะถูกลืมที่มักจะถูกทอดทิ้ง
อืม
ก็คือคนที่ไม่มีไม่มีทางสู้ โดยปกติเขาก็เข้าไม่ถึง โอกาสอยู่แล้วนี่แหละ ยิ่งเวลาเกิดภัยพิบัติเขาก็ยิ่งหลุด เพราะฉะนั้นเราหยิบเอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นเตือน เตือนให้ผู้บริหารเตือนให้ผู้ที่กำหนดนโยบายว่า หันมาดูเถิดว่าในในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำยังไงทุกคนไปพร้อมกันทุกคนอยู่รอดปลอดภัยด้วยกัน
อืม
ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องฉุกเฉินทุกเรื่องที่เป็นเรื่องภัยพิบัติเนี่ยประชาชนจะแจ้งให้รัฐ เพื่อได้รับความช่วยเหลือเนี่ยแบบบูรณาการเนี่ยเขาไม่ต้องไปจำสามสิบสี่สิบเบอร์ครับ
เบอร์เดียวเลย
เบอร์เดียวและมีซิมหรือไม่มีซิมก็ต้องโทรได้เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเป็นการจัดการภัยพิบัติแบบบูรณาการหมายถึงว่าทุกคนได้รับประโยชน์ รวมถึงคนพิการด้วยรวมถึงกลุ่มชนกลุ่มน้อยด้วยรวมถึงผู้สูงอายุรวมถึงคนทุกคนในสังคม
อืม มันไม่มีคำว่าตาบอดหรือตาดีอ่ะ มันไม่มีคำนี้ เพราะทุกคนมีชีวิตเหมือนกัน ทุกคนมีเลือดเนื้อมีจิตใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาควรจะเป็นคนที่ ได้รับการปกป้องเท่าเทียมกับคนปกติยามเมื่อมีภัยเกิดขึ้นอะวันนี้เราคุยกันเรื่องหนักๆมาเยอะแล้วมาคุยเรื่องเบาๆกันบ้าง อาจารย์ ก่อนจะมาเป็นสวเนี่ย การเรียบเรียงนี่แหละ อาจารย์ใช้เลี้ยงชีพแต่งเพลง และสามารถใช้กับงานโฆษณาได้ด้วย จริงเหรอคะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนะฮะช่วงที่กลับมาจากอเมริกาใหม่ๆ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ มันมีอะไรท้าทายก็คือทำเพลงโฆษณา แล้วก็เขาก็บอกว่า ถ้าเรา ชอบสิ่งที่ท้าทายได้เนี่ย นะมันก็จะสนุก แล้วก็มีตังค์ใช้ด้วยผมก็ลองก็เลยลอง
นานไหมคะ
ก็ทำเป็นประมาณสัก สามสี่ ปีแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเรียกตัวเองเป็นมืออาชีพนะเพราะเราไม่ได้เป็นตัวเอเจนซี่โดยตรงเราเป็นคนรับทำเขาอีกทีนึง
ไหนๆวันนี้เราก็มาพบกับอาจารย์ในอีกแง่มุมกันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้เรามาพักยกจากเรื่องหนักๆแล้วมาฟังอาจารย์มณเฑียรเล่นดนตรีกันก่อนนะครับ
Don't you say I've got a lot to learn? Well, don't think I'm trying not to learn. Since this is the perfect spot to learn, teach me tonight.
โอ้โห คือจันเสียงก็เพราะและดนตรีก็เก่งคือ เจ๋งอ่ะเป็นคนที่เจ๋งมีอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่ไม่คิดว่าอาจารย์จะมีเพราะเรานึกว่าอาจารย์เป็นนักวิชาการไง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถึงแม้จะได้ฟังอาจารย์ร้องแค่ท่อนเดียว แต่เสียงของอาจารย์ก็ทำให้เคลิ้มและมีความสุขได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ พักเบรกกันไปแล้ว ตอนนี้เราไปคุยกันต่อดีกว่าครับ
ทราบมาว่าอาจารย์ได้เป็นตัวแทนของคนไทยที่ได้รับเลือกจาก ยู เอ็น ใน เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาให้เข้าไปร่วมในส่วนหนึ่งที่เป็นตำแหน่งที่สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าเป็นกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นกรรมการประจำอนุสัญญา ว่าด้วยสิทธิคนพิการนะฮะอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการนี่ก็เป็นกฎหมายระหว่างประเทศ
ค่ะ
เป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
อืม
หนึ่งในจำนวนเก้าสนธิสัญญาสนธิสัญญาด้านสิทธิมนุษยชน นะกรรมการก็มีการเลือกตั้งกันไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ซึ่งก็มีประเทศสมาชิกขณะนี้มี
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศนะฮะแต่ในวันที่
โอ้โห
สิบสอง เนี่ยมีผู้มาลงคะแนนเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประเทศ ซึ่งเลือก กรรมการที่ว่างลงเนี่ยเก้าตำแหน่ง ก็ปรากฏว่าผมได้รับคะแนนเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ โอ้โห
คู่กับประเทศสหราชอาณาจักรได้คะแนนเท่ากันคือ แปดสิบสี่ คะแนน ก็ผมคิดว่ามันเป็นเกียรติของประเทศไทยที่ได้รับความไว้วางใจของคนทั้งโลก แล้วมันก็ควรจะเป็นตัวกระตุ้นเตือนว่าเมื่อเราได้รับเกียรติแล้วเนี่ย ประเทศเราต้องทำให้ดีสมกับที่เขามอบหมายเกียรติมาให้เรา นั่นหมายความว่าเราต้อง เคารพ เราต้องส่งเสริม เราต้องคุ้มครองสิทธิคนพิการ
ครับผมกับอาจารย์มณเฑียรเนี่ยร่วมทำงานด้วยกันในฐานะที่เป็นสวนะฮะก็มาขณะนี้ก็สี่ปีกว่าแล้วนะครับอาจารย์มณเฑียรก็อยู่สามปีออกคัดเลือกมาใหม่ก็อยู่อีกหกปี อาจารย์มณเฑียรนั้นเป็นคนที่มีเซนส์และมีวิธีการคิดที่สังคมนั้นต้องยอมรับเลยว่าคนพิการนะฮะสามารถคิดได้และทำได้อย่างดีเยี่ยมอย่างนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความดีที่ได้เป็นกรรมการสิทธิคนพิการแห่ง ยู เอ็น นะครับอันนี้เชิดหน้าชูตาต่อรัฐสภาไทยต่อวุฒิสภาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งต่อคนไทยและคนพิการนะครับตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอให้อาจารย์มณเฑียรนั้น ได้รักษาความดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้สังคมต่อไปครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่หนู ขาดไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงเป็นภารกิจที่อาจารย์ พยายาม ทุ่มเทเวลา ทุ่มเทแรงกาย ผลักดันเพื่อให้เกิดขึ้นจริงกับการที่ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพการประชุมคนตาบอดโลก หรือว่า ดับเบิลยู บี ยู ไอ ซี อี วี ไอ สองพันสิบสอง หนูพูดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นชื่อย่อของสององค์กรนะฮะ ดับเบิลยู บี ยู ก็คือ World Blind Union ก็คือสหภาพคนตาบอดโลก
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กร คนตาบอดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ มีฐานะเป็นองค์กรที่ปรึกษาของสหประชาชาติด้วย
อืม
นะครับ ก็คือมีสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศนะฮะ ส่วน ไอ ซี วี ไอ ก็คือ International Council for Education of People with Visual Impairment เป็นองค์กรนักวิชาชีพทางด้านการศึกษา ก็คือพวกครูที่สอนหนังสือให้คนตาบอด นะนั่นเขารวมตัวกัน ทีนี้เป็นครั้งแรกของโลก ที่ World Blind Union กับ ไอ ซี วี ไอ จัดการประชุมใหญ่พร้อมกันณที่เดียวกันในประเทศไทยด้วย นะ
เมื่อไหร่คะอาจารย์
แปดถึงสิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยครับ
คือหนูทราบมาว่าอาจารย์ทุ่มเทมากๆเลยให้ ให้ให้มันเกิดขึ้นจริง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะ นี่หลังจากเริ่มทำงานแล้วนะครับ หลังจากกลับมาจากอเมริกาแล้วเนี่ย เดินทางไป สามสิบ กว่าประเทศ ทั้ง หก ทวีปนะฮะ ทั้งงานเล็กงานน้อยงานบรรยายงานประชุมงาน สัมมนางานไปพบปะคนสารพัดอย่างเนี่ย มันก็ไปทั่วครับ
เดินทางคนเดียวหรือว่ามีคนไปด้วยคะ
เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเดียวฮะ
ทำไมถึงต้องทุ่มเทขนาดนั้นเพื่อให้เกิดงานนี้ขึ้นจริงในประเทศไทยที่ได้เป็นเจ้าภาพงานนี้คะ
เพราะเราเชื่อว่างานแบบนี้เนี่ยจะเป็น ตัวจุดประกายให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย คนตาบอดไทยและคนไทยจะได้แสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์ของคนชาวโลก ว่าเราทำได้มากกว่าที่ใครคิด เพราะเราเชื่อว่างานนี้จะเป็นตัว ผลักดันให้เกิดนโยบายสาธารณะดีๆ จะทำให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการ จะทำให้เรื่องราวของคนคนพิการเรื่องราวของคนตาบอดเป็นประเด็นสิทธิมนุษยชนไม่ใช่ประเด็นเวทนานิยม จะทำให้โอกาสทางเศรษฐกิจสังคมของคนตาบอดไทยคนพิการไทยดีขึ้น และจะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้ มีชื่อเสียง คือมันเป็นการลงทุน ทั้งเพื่อตัวเองทั้งเพื่อพวกพ้องทั้งเพื่อสังคมโดยรวมแล้วก็ทั้งเพื่อประเทศชาติของเรา
สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ฝากถึง สังคมไทยรวมถึงใครก็ตามที่ดูรายการ Blind Date ดูเราสองคนอยู่ที่ได้พูดคุยกันวันนี้ อาจารย์อยากจะบอกอะไรพวกเขาถึงศักยภาพของคนไทยรวมถึงศักยภาพของคนตาบอดไทย
ก็คือคนตาบอดไทยคนไทยเราเนี่ยทำได้ มากกว่าที่ใครคิด รวมทั้งตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดถึงความเป็นไปได้อย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปดูถูกคนอื่น แล้วที่แน่ๆก็คือมาร่วมกันใฝ่รู้ยิ้มสู้รับใช้และไม่ยอมจำนนกันเถอะ
วันนี้อาจารย์ ให้แรงบันดาลใจกับลิชาเยอะมาก คือแบบ จากเดิมที่ เราเป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานมาบางทีเหนื่อยท้อบ่นทุกวันเลยว่าเหนื่อย ไม่ไหวแล้ว แต่พอมาเห็นอาจารย์วันนี้คือแบบ อาจารย์ใช้เวลาทุ่มเทมาตลอดชีวิตในการที่จะทำทั้งให้ตัวเองยิ้มได้ที่ตัวเองยิ้มได้เพราะว่าตัวเองมีความสุขที่ทำและเห็นคนอื่นยิ้มได้อะ ขอบคุณจริงๆที่รายการเลือกลิชามาเดทกับอาจารย์วันนี้เพราะว่า มันทำให้รู้ว่า ชีวิตของคนเรามันมีค่ามันไม่ใช่ผักใช่ปลา คำว่าคนส่วนน้อยไม่มีคนว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีทุกคนเป็นคนเหมือนกันทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทุกคนเป็นจิ๊กซอว์ที่ถ้าขาดไปแม้แต่อันเดียวภาพก็ไม่สวยงาม
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลก และสมัชชาสภาระหว่างประเทศเพื่อการศึกษาของคนพิการทางการเห็น พฤศจิกายนนี้ที่ Imperial Queen's Park